สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับผม นะครับในวันนี้ในวันที่ สอง พฤษภาคมนะฮะ ก็มี กิจกรรมต่างๆเข้ามา ก็อย่าลืม login กันนะครับ นี่ login ครบ เจ็ด วันก็จะได้ กบดำนะครับผมนะ อุลตร้าลีโอนาแปดดาวนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้อันเดิมเนาะ อันเดิมใบ cover เออใบ cover ผมยังเก็บไม่หมดเลย ถ้าเก็บใบ cover ครบนะครับใน part นะครับ มันก็ จะได้ นี่ครับ เก็บครบ สิบ ตัวนะฮะ เอ้ย สิบ อันนะ ใบ cover ทองก็จะได้กบดำนะครับนี่ นะครับ ก็อย่าลืมกันไปเล่นกิจกรรมเนาะ ทำภารกิจ part ให้มันครบ เนี่ยผมก็ ทำครบ สาม อันละ เดี๋ยวคงวันนี้ก็น่าจะได้เก็บเรื่อยๆนะครับ นี่ part ก็มี กิจกรรมให้เก็บเยอะเลยนะครับ นี่ นะ เราก็ไปเล่นกันนะครับ ส่วนใครที่ มีเงินนะ มีทรัพย์ พอนะครับ ก็สามารถเติมเปิด part ได้เนาะ ก็จะได้ ไอเทมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับ มีกบดำ มีเพชร มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับผม นะ ก็ นี่ครับ ที่ผมจะมาพูดถึงนะ ก็จะเป็น อีเวนต์นะครับ ของ อีเวนต์ เอ่อ ศึกชิงเกียร์เนาะ มันจะมีเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ของรางวัลนี่ อยู่ข้างบน นี่เลยนะครับ ดูฮะ มันจะมีแบบ ultra ด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบธรรมดา แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกียร์อะไรอะ น่าจะเกียร์ดีอยู่นะ แต่ผมคงไม่ได้เล่นหรอก สัปดาห์นี้นะครับ เพราะว่าดูขนนกผมแล้วก็ เพิ่งได้ยี่สิบหกเองนะครับ การได้ขนนกก็เล่นตาม เอ่อ stage จุติก็ได้นะครับ stage พิเศษเราก็ได้เหมือนกัน stage เอ่อ stage หลักก็ได้นะครับ แต่ว่ามันได้ทีละหนึ่งนะ ผมก็ได้นิดหน่อยนะครับ ขนนกผมก็ไม่เยอะด้วยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ละกันนะ ก็มีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับกิจกรรม ในเดือนนี้เนาะ ก็อย่าลืมกันไปเล่นนะ มีให้ทำเรื่อยๆนะครับ สำหรับทีมผมเนาะ ตอนเนี้ยคือ ผมกำลังเก็บกบดำอยู่นะครับ กบดำผมเพิ่งได้นิดเดียวเอง ว่าจะทำแม็กสักหนึ่งตัว ก็ ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ทีมผมมันยังกากเลย เพิ่งได้สิบตัวเองนะครับ นี่กบดำ ว่าจะทำตัวแม็กอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อมาเสริมกำลังให้ทีมนะครับ สำหรับ พี วี ในทีมผมตอนนี้ก็ <laughs> ขึ้นทองหนึ่งก็ตกมาทองสองนะครับ คือมันขึ้น จากนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ดูทีมแต่ละทีม เรนเจอร์แต่ละทีมของเขามีตัวโหดมากเลยนะครับ คือ ผมไม่สามารถที่จะขึ้นไป นี้จากนี้ได้อีกเลยนะครับ ก็ นะก็ต้องพัฒนาทีมกันต่อไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์เรนเจอร์ผมก็เป็นอุปกรณ์ฟรีนะครับ ไม่ได้มีเติมมีอะไรเขาเขาก็แจกฟรีกันมานะครับ แต่ก่อนมันหาอุปกรณ์ง่ายเนาะคือ มันเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร stage จุติอะนะครับ เล่นจบปุ๊บได้เกียร์หกดาว เกียร์หกดาวผมก็เนี่ยนะฮะ ก็สุ่มมาเรื่อยๆ ก็ได้มา เนี่ย เนี่ยบางตัวผมก็ยังใช้ ใช้เกียร์สี่ดาวอยู่เลย คือมันเป็นเกียร์ฟรีด้วยนะครับ ก็คือ อาศัยของฟรีอย่างเดียว นะครับ ผมไม่เคย ผมไม่มีทรัพย์พอที่เติมเนาะ ก็ ก็คงต้องเก็บเพชรกันต่อไปนะครับ เพื่อที่จะสุ่ม นี่ฮะ ตัว เรนเจอร์ใหม่นะฮะ เพื่อจะหาตัวโหนมา มาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ย ผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่ารอเรนเจอร์ collabo รอบหน้าหรือเปล่านะ หรือเราจะเอาอุปกรณ์ก่อนดี แต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเอาเรนเจอร์มาเสริมทัพก่อน เพราะว่าณตอนนี้นะครับ ไอตัวโคนี่แชมเปญของผมนะ มันก็เก่าแล้วนะครับ คือ ถามว่าตอนนี้มันก็พอเล่นได้ไหม ก็พอพอไต่ rank ไต่ วี พี วี พี ไต่ลีกได้นะครับ กับไอ้พวกบราวน์แบ็คไทเกอร์อย่างเงี้ยนะ มันก็ยังพอได้อยู่แหละ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะสู้กับทีมเรนเจอร์ทีมอื่นๆได้นะครับ ณ ตอนนี้คือ ต้องพัฒนาตัวทีมเรนเจอร์ผม ให้แบบมันเป็นตัวใหม่ๆ เป็นตัวเก่งๆบ้างอะไรเงี้ย คือเรนเจอร์ผมนะตอนนี้นะ ก็ยังเป็น เรนเจอร์เก่าๆเยอะเลยนะครับ นี่ ก็ต้องคง ต้องเก็บกันต่อไปนะครับ ส่วน collabo รอบที่แล้วผมก็ได้ ตัวอาดัมหนึ่งตัว แล้วก็ตัว โคจิโร่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัวฟรีนะของทอนะครับ ก็คงไอ้ทอเนี่ยผมว่าจะทำ max อยู่นะครับ คือผมเก็บไอ้ทอร่างธรรมดาไว้นะครับ ครบ ยี่สิบ ตัวละ เออเรนเจอร์ธรรมดาธาตุไฟนะครับของทอเนี่ย ผมก็ทำทำไว้ครบ ยี่สิบ ตัว ก็คงจะต้องเก็บไปเรื่อยๆฮะ ทั้งกบแดงกบอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อเอามา ทำเป็น max นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็กิจกรรมที่ ควรที่ต้องเล่นในช่วงนี้นะ ก็จะมีการ วิ่งเนาะ วิ่ง stage วิ่ง street นะคะแนนรวมเพื่อที่จะให้ได้ไอ้เจ้าเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ของรางวัลจัดอันดับนี่ ก็คนคนที่จะได้เกียร์เกียร์เจ็ดดาวก็มีแค่หนึ่งร้อยคนนั่นแหละฮะ ที่จะได้นะครับ แต่มันน่าจะเป็นเกียร์ดีมากนะครับ โอเค สำหรับทีมผมก็ยังไม่สามารถที่จะวิ่งได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ